อ่ะก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็ผม Kawaii Friend นะวันนี้เราก็อยู่ในเอาชีวิตรอด อี พี ที่ห้าแล้ว ตอนนี้เราก็อยู่ในถ้ำเหมือนเดิมนะพี่ คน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 ละตันคนละตันมาถึงทางตัน
ไปแล้ว
อ๋อ โทษทีโทษที
<laughs>
เองเองก็มาทางตันทางตันเนี่ยตันตัน ตันอย่างนี้ไม่แหละเราโอ้โห
เดี๋ยวคนเล็กกัน พีทเองมี pickaxe ไหม
อ่ะเรา pickaxe เหล็กเราหมดแล้ว
อ่าทางก็เดี๋ยวทำเตาเผาก่อนเอ้ยไม่ได้เอาไม้ลงมาอีก
ตาขโมยจ้า
อันนี้วิธีเดียว
แต่เราหลงใช่ไหม
อ่าใช่ ไม่มีไม้อ่ะ
อ่าเสียดายแร่ทองอ่ะ
เดี๋ยวเราขุดให้
เราเจอทางออกแล้ว
แต่พวกเราจะมาทางนี้ถูกไหมเนี่ย จะมาทางนี้ทางเดิม
นี่ทางนี้
ไปดิ
ได้กูจำได้จำได้อยู่
อ่าฮะ
นี่เปล่าไม่ใช่ไม่ใช่ทาง
นี่ไงทางทางนี้ใช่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 
เราจำได้ว่าเรา ผู้อย่าเบียดกันอย่าเบียดกัน
แล้วก็ แล้วก็มาทางนี้ แล้วก็ขึ้น นี่ไง พีท
อาหารอยู่แป๊บนึง
เอ่อเอาเอาอะไรกันไว้ก่อน
เอ้ยใจเย็นใจเย็น
เอาอันนี้กันไว้ก่อน โอเคเอากาเวลกันไว้ ไป ทีนี้เดี๋ยวพวกเราก็ต้อง ต้องทำทางด้วยว่า ถ้าทำอันนี้มันมาทางนี้ วาง iron ore ไว้
ไงล่ะซับซ้อนไหมล่ะมึง
iron ore ขึ้นทางไหนอะ
อืม นี่
วาง iron วาง iron วางไม้ประจำทาง โอเคจำทางได้ละ
นี่นี่เราสร้างเตาเตาโอบไว้ตรงนี้ เราเผาแร่เหล็ก
สร้างอะไร เดี๋ยวเรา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 ขึ้นไปเลยดีกว่า
ไอ้กูไม่ได้ขุดถ่านมา
เหล็กได้มาเท่าไหร่ก็ไม่รู้แต่เยอะ
ไอ้น่าจะดี นี่วิธีการขึ้นลิฟต์ก็คือหันไปทางนี้แล้วก็ spacebar
เราได้เพชรมาตั้งห้าก้อน
ดีนะเนี่ย
มาห้าก้อนรวมกับของเดิมก็มีสิบ
ห้า
ไป เรากดปิดละ
มืดแล้ว
ฟูด ฮ่าเราได้เราได้ลาวพีชมาตั้งหกสิบสี่
ขออาหารเพิ่มหน่อย ไหน ก็ได้เหมือนกัน เอานี่ไปด้วยเอา redstone ไปด้วย
ผ่านนะ
อ่าเก็บหินไว้ในกล่องอันนี้ หินไว้ในกล่อง นี่อะไร แร่แร่
ก้อนปวดด้วยไหมไม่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 ก้อนปวดไม่ เอนเดอร์ไซ กดไว้ไหน
โอเค หืม
กดไว้ไหน
ก็ กดก็ไว้ใน stone
เออเฟซได้ทำที่ช้าดิ
อืมได้แต่อ้าโอเคเดี๋ยวทำที่ enchant หนึ่งสองสาม
แล้วเรามี obsidian ไหม
เดี๋ยวไปขุดเอาก็ได้ โอ้ย
มี pickaxe diamond
อ่ามีสาม diamond เอ้ยไม่สิอ๋อไม่ใช่ไม่ไม่ คือมันใช่สองอันใช่ไหมพีทไอ ตัว enchant
ใช่ใช่ใช่แล้วก็ใช้ไอ้นี่ด้วยหนังสือ
เดี๋ยว ทำพีทกับ diamond แป๊บ อ่าได้ diamond แล้วแล้วเดี๋ยวก็พีทไปตักลองไปตักลาวาหน่อย
อ่ะ
ลองไปตักลาวาหน่อย
แล้วทำไมไม่กลัว
เดี๋ยวเราเผาอะไรให้
ได้ได้เอาเอาเอาถังมาเอาถังมา
อ่าถังอยู่ชั้นบน กล่องกล่อง water
ง่าย
เดี๋ยวเราเผาให้เตาเผามีตั้งเยอะ
แป๊บนึงนะ แล้วว่า
นี่ ชึบชึบ
เฮ้ย
ไม่เดี๋ยวแบ่งมาด้วย
โอ้ย
อีกอันครบพอดี
โอ้โหเฟซ
โดนไอ้นี่อีกแล้วดิ
โอเคเผาทุกอย่างอะไรนะพีท
อ่ากูได้ยินเสียงเอ่อตัวอะไรนะที่ตอนกลางคืนมันจะโผล่มา
เสียงอะไร phantom เหรอ
ไม่ได้นอนเออ phantom กูได้ยินเสียง phantom
ไม่เป็นไรเรา
สี่เชี่ยกูกลัวมัน
หมาเอง
โคตรแรงเลยสัตว์
ตัวหมาเองตัวหนึ่งอยู่ด้านล่างตัวหนึ่งอยู่ด้านบน
ไม่ใช่ เข้าใจกูผิดเหรอ
No way อืม นี้
เว ได้ไงกูก็มีทางอยู่
เอ่อมันมันมันต้องใช้กี่อันลืม นี้เพจอันนี้หนังสือหนึ่งสองสามสี่ใช่
ผมใช้ obsidian สี่ใช้ หนังสือ
เดี๋ยวเราทำหนังสือให้ อ้าวจริงด้วยพวกเรามี name tag แล้วตอนไหนลืม
อะอะไรนะ
ใครใครไปเก็บ name tag มา
กูเอง
เก็บที่ไหน
ไม่ได้เหรอตอนที่เราเจอกันอะตอน part สองอะ
อ๋อภาคสอง
ที่ไปสร้างบ้านอะ
เองอ๋อเองไปเก็บไปที่ไหนนะลืม
ที่ทางแยก
โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะแต่งบ้านนิดหน่อยนะ จะแต่งบ้านด้วยเอ่อ ใบไม้ เฮ้ยวางผิด เอ้าวางผิด เออ อืมนี่แหละ perfect โอเค ได้แล้ว
ได้ obsidian แล้ว อ่าผสมน้ำด่วนนะนะ
สี่อันยังอ่ะ
อ่ะสี่อัน
เดี๋ยวเราทำ หนังหนังวัวมันอันไหนอ่ะลืม
วัว
leather เหรอ
ใช่
โอเค
ที่ แหละ เดิม
มันทำกระดาษไงเลย
ง่วง
อ๋อทำอ๋อได้ได้ละ
ทำกระดาษใช้อ้อยสามเรียง
ได้ละ
ได้ได้แล้วได้แล้วกูได้แล้ว
อ๋อนี่ไงได้หนังสือแล้ว
เอาน้ำมาก่อน
อ่าแล้วก็เพชรสองอันก็ก็พอดีเลย มาเอาเอา obsidian มา ออฟออฟออฟ เอ้ยลืมไปเองอย่างนี้อ่ะ เองยังไม่ได้ obsidian ลืมโทษโทษ แล้วก็หาน้ำ หนึ่งสองสามสี่เอ๊ะมีน้ำพอดีเลยมีน้ำมีน้ำแล้วมีน้ำแล้ว
อืมเราอยู่นี่
ทำตรงไหนดี
ตรงไหนก็ได้เรื่องนี้
อืมนี่ไงได้ละ
มันก็ขุด
เดี๋ยวขุด กำลังขุดอยู่อ๋อเอออันนี้ อิชอิช
ใส่แล้วต้องหาวัวเพิ่มแล้วล่ะ
โอเคได้แล้วมันอ้าว ต้องมาคนใหม่อีก เกมมันปิงเอ้ยเซิร์ฟมันปิง อ่ะ
เอามานี่
นี่ไงได้แล้ว
วางก่อน
ได้แล้ว เอาปีดปีดปีด มันขุดอยู่ ใกล้แล้วอ้าว เซิร์ฟ ping อีกแล้ว
เซทีพีหน่อยดิเฟน
แฟนแฟน
เซทีพีหน่อย
ฮะ
ทีพีหน่อยทีพีหน่อย
ครับทีบี อ่าพีทเอาตอนนี้แล้วกัน อ่าโอเค อันนี้เหลืออีกอันหนึ่ง
แฟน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 
พวกเราขุดเอ้ยไม่ใช่พวกเราวันทำอะไรจนพระจันทร์จะตกแล้วพระอาทิตย์จะขึ้น
เอ็งไปลงเหมืองมาเหรอ
ใช่ ไปลงมา
เอ็งจะบอกตาล
วางไว้อะไรตรงนั้นเนี่ย
ใช่ใช่
เหลืออีกอันเดียวพี่ ใกล้แล้ว อันนี้อันสุดท้าย
บุตเตอร์
โอเค
อืม
เรียบร้อยไปทำโต๊ะ enchant กัน
ได้อะไรมาบ้าง
โต๊ะ enchant
แต่
ได้พวกแค่เหล็กอ่ะแล้วก็ทองได้แค่นี้
โต๊ะ enchant โต๊ะ enchant
ยังลงมาลึกเลย
เอ๊ะได้โต๊ะ enchant แล้ว
วางไว้ไหนอ่ะ
ต้องสร้างต้องสร้างต้องสร้าง
ยังลงเอสำรวจทำอย่างเงี้ยแค่ทำถึงพื้น
สร้างที่ต้องสร้างที่
ถึงหมดแล้วยังมาลึก
วางไว้ที่โล่งๆเถอะไม่ใช่ตรงนี้
แป๊บนึงนะ ยิงอยู่ตรงนั้นก่อน โอเค ไปพร้อมที่จะวางโต๊ะ enchant แล้ว เอาตรงนี้เหรอ อันนี้บล็อกอะไรเนี่ย
อืม ตกควอต
เอามาวางทำไม
อ่ะ
แล้วก็เราต้องการ diamond หนึ่งอัน
มาร์กไง
เสียงอะไรวะ
ไว้ตรงนี้ดิพีท แม่นตรงนะแม่นตรงนี้มันจะ
เฟน
มันไกลเกินอ่ะ
โล่งเกิน
เฟนพอจะมี diamond ให้เราสักอันหนึ่งไหม
อ่าตรงนี้แหละ
ไกลเกินอ่ะ
เอ็งเอาดินมาหน่อยสิ มากบอันนี้ เอ็งขุดไว้
อะไร อะไรอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวเดี๋ยวทำ
เรามานั่งลื้อดีกว่า
เฟน
อะไร
มี diamond ให้เราอันหนึ่งปะ
เอาไปทำอะไร
ไปทำชุด
แป๊บนึง ระวังเลยนะพีท
อ่ะ
โอเค เรียบร้อย box card
เราต้องการ
มานานานา
ชุด
สักครู่หนึ่ง เพชรหนึ่งก้อนอ่ะ
ก้อนเดียว
เพชรก้อนหนึ่งมา มา มาหยิบที่บ้านเราเลย
ได้แป๊บนึง
ที่พอไหมเนี่ยไม่พอไม่พอ
เมื่อไรชั้นล่างชั้นบน
เอ๊ะ ชั้นล่าง
ชั้นล่าง
พีทเผาเหล็กเสร็จแล้ว แล้วเหล็กเยอะเลย
อืมใช่
เพิ่งได้ก้อนหนึ่ง ช้ามากมาก วิ่งมาแล้ว เฮ้ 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 หนึ่งสอง
จ่ายพอปะเนี่ย โล่งๆเลยดีกว่า
เดี๋ยวไปเอากระจกก่อน
ไปละ
สอง โอ้เผาช้ามาก เผาช้ากันไปแล้ว หนึ่งสองสาม
กูจะกวาดภูเขาเลยเหรอ
ฮะ เอ็งกวาดทั้งภูเขาแล้วเหรอ
วัวพอดีเลย
เดี๋ยวต้องทำฟาร์มสัตว์นะแต่ว่าไม่เอาใกล้แค่บ้านไม่งั้นเดี๋ยวแหลก
วัวเราควรเลี้ยงวัวไหม
แน่นอน
มันเป็นปัจจัยสำคัญ คุณนึกว่ามึงวิ่งไปทางนู้นแล้ว
โอเค
น้ำมัน
อ้าว
ทำไมตันถึงโหดร้ายขนาดนี้ตันฆ่าฆ่าวัวหมดเลย
ฝนตก
ไม่มีอาหาร
ไม่นะ ตายหมดเลยเหรอ
ฝนตก ตกโปรยปลายจะทำให้เฟนนั้นกลายร่าง
เป็น
พอเตอร์ไง
มนุษย์หมาป่า
ไม่มีพระจันทร์ ที่ตอนเช้า คือกำเนิดจุดเกิดแบบรู้โคตรรัว
โอเคทำตรงนี้ได้แล้ว
โอ้จะไปเนเธอร์ตอนไหนดี
ไม่รู้
โอ้ อี พี หน้าแล้วกัน
น่าจะมั้ง
ถ้ามึงตั้งเสาทำพี่
ตั้งเสาให้มันดูดียังไงล่ะ
ห่างไปสองบล็อกนะเนี่ย
ไปกำลังสร้างประตูเลยของเองอะ
นะเอ๊ะเดี๋ยวตู้ชั่วคราวอยู่
ปึ๊บ
หาของอะ
ประตูมันต้องมีสองอันไม่ใช่เหรอ
อ๋อไม่ใช่
อ่าพีทเองมีอาหารอยู่ในอ้ออ๋อไม่มีอะไรไม่ไม่ต้อง
ชุบออกไปแล้วนึง ในกล่องอ่ะในในกล่องมี
แล้วแล้ว
เออ
แล้วภาษาเนียนไว้นะตอนเราลงว่าเหมืองเราหมดละ
อะไรนะ
เหมืองเราหมดแล้ว
อ๋อเรายังไม่หมดมันมันจะอีกเหมืองนึงนะเหมือนก็ยังไม่เสร็จเลย
ได้ในบ้าน ได้บ้านมาเจ็ดข้อ
อ้าวร่วง
เทคอน
เจ็ดคอนอ๋อ
ยืมถ่านกับไม้มาตาม
ได้ได้ ถ่านมีเยอะอยู่
ไหนตันเหมืองใหม่เดี๋ยวเราลุยเอง
นี่เอาเมืองเก้าอ่ะนี่นี่เมืองเก้าอยู่นี่ มันไม่ใหญ่มากมันก็ใหญ่
เราบอกเหมืองใหม่ เราบอกเหมืองใหม่
อ๋อเมือง เอาเมืองเก้าอะไรเหมือนนี่นะอันนี้เหมืองไอ้เจอแบบไม่ใหญ่มากอ่ะ
ไม่ใหญ่มากหน้าไงตอนนี้
เฮ้ยหลวง
โอ้โห หยิบดิ
อืม
ไอ้จาน
อะ
มันไอ้หน้าฮัลโหล
ต้องขอ
แล้วแล้วแล้วมีตรงไหนที่ยัง
นี่นี่แล้วก็
ขยายพื้นที่
ไม่ขุดบ้าง พาไปหน่อย
ฝั่งฝั่งนู่นเลยฝั่งนู่นยังไม่ขุด
โอ้ยวางผิด ตันคนเดียวเลย
อ๋อ
อ่ะ
มันมี skeleton ยิงตามหลัง
นี่นี่ฝั่งนี้
โอ้วางผิดอีกแล้ว
มันจะมีเป็น
ตันแน่เลย
เนี่ยฝั่งนี้ยังไม่ค่อยขุดมาปักท็อตเฉย
มันเป็นแผนของตันใช่ไหมเนี่ยที่ทำให้เราวางผิด
ไหนตอนไม่เห็นมีเลย
ๆเอ่อ เดี๋ยวลงไปนี่ก่อนเราไปเจอถ้ำแยก
เพราะว่าเองขุดหมดแล้วแน่เลย
เราไปดู อันนี้ไม่เป็นไปได้ลงเดี๋ยวเราลงไปดูถ้ำแยกกันเผื่อมีถ้ำแยก
เหมือนไงของเราแต่ไม่มี diamond สักอันเลยอะ โอเคจ้ะ
โอเคทุกคนเรียบร้อยทำที่ enchant เสร็จแล้ว
อัน นะครับอันนะตกใจ
ทำตามในตอน นุ่ม
เหลือแต่ชั้นหนังสืออะพีททำชั้นหนังสือยัง
ยังเลย
ทำให้หน่อย
ขึ้นไปเลย
แต่อะไรก็กูนี่
อ่ะ
เล่นเล่นไม่มีอะไรอย่าร้องอย่าร้องไอ้สัตว์กูรำคาญ
รู้สึกเลยครับ พีทรู้ดี
ตามตามสบายเลย
เออเอ็งมีหนังวัวเปล่า
นี่ตรงนี้มั้งนี่นี่จะตรงนี้ยังไม่ได้ขุด
มี มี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 หนังวัวอยู่ในกล่องฟู้ด
ยังไม่ได้ไป
ออกมา
ไหนวะ อ๋อ
แค่อันเดียว เนี่ยนะ
ตอนนี้อยู่พิกัดวายแล้ว
ถูกต้องแล้วนะครับ
นี่เราพิษ
มีอันเดียว
แต่ว่า
เออเดี๋ยวตันมัน
ดูก่อนรับปี
มันก็มีแค่นี้ไอ้ตัน
ลาวปีด
ตันล่ะ
มันก็มีขึ้นด้านบนอีกนิดนึงอ่ะ
โอ้ตอนนี้พวกเรา
ตันอยู่เปล่า
ทำใหม่เลยปะล่ะเจอของดี
มันมีแค่เนี้ย
ไปทำใหม่
แค่ชิ้นเดียวเนี่ยนะ
เนี่ยสุดแค่นี้แหละ
ไม่ต้องขึ้นไปนะ
เนี่ยเนี่ยหนังสือเอาไว้อ่านเนี่ยอ่ะเอาไปอ่านหนังสือซะ
ลงเลย
โอ้ไม่นะแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเราไป
ไหน
ไป
เดี๋ยวกลับ
อ่านหนังสือมึงไม่ต้อง
ขึ้นบนเดี๋ยวไป
เอ
ทำ
อ
อ่านหนังสือ
ไม่นี่ไง
แป๊บหนึ่งวัวมันมีกี่ตัวเนี่ยวัวมีหนึ่งตัวเองเหรอ
ไม่มีอะไรหรอก ไม่มีอะไรเลย
น้อยมาก
เราควรที่จะต้องเลี้ยงแล้วล่ะ
เดี๋ยวไปดูบ้านอันหน่อย
เฟซทีพีได้เฟซ
โอ้โหเป็นบ้านที่เรียบง่าย
ใช่แล้ว
ไหนไปดูบ้าน
เดี๋ยวเราค่อย
ดูบ้านตันดีกว่า
พอเราของเยอะแล้วมันค่อยนั่น
ตันเองเจอพี่เดชเจอแล้วเหรอ
เคยเจอ อยู่ใกล้ๆบ้านเราอ่ะ
ก็เห็น ก็เราเห็น โอ้
เอ็นทีพีไปหาไอ้ไอ้ตันหน่อยดิ
บ้านนี้ก็ก็ก็ดูดีนะ สวยอยู่
เราง่ายเราเรียบง่ายเรียกง่ายอ่านในกล่องเลย
เรียบง่ายสุด
เอ๊ะขอไปดูบ้านตันด้วย
เดี๋ยวเรียกง่ายยังไม่ยังไม่ขี้เกียจเลยอ่ะยังเรียกเรียกง่ายเลย
เอ็นทีพีมา เอ็นทีพีหน่อยทีพีไปบ้านตันหน่อยบ้านตันหน่อย
ฮะ สี่เออ
ตันกับตัน
ไปนู่นอ่ะนู่นนู่นนู่นอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้น
บ้านตันอ่ะ อีกนั่งละ งั้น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 ไปปวดบ้านแป๊บ
รู้กันไหม
จะปวดบ้านเขา อืม
โอเค
ของเยอะใช้ได้เลยนี่
สำหรับ สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็ลิงก์กดไลค์กด subscribe ด้วยคลิปนี้ก็จบแล้วสร้างแค่นี้แหละ
อันหนึ่งอยู่ไหน
บ๊ายบาย พีทพูดหน่อย
เออบ๊ายบาย บ๊ายบายคอยเจอกันอีคลิปหน้า
เอ เอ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 